เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงจักรวาล Ragnarok ในทุกๆ ภาค เติมได้ทั้งไลน์หรือบนเว็บ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกเติมไวผ่อนสบายให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมมือถือและไม่มีเวลาว่างปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ซิกมาขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันของระบบคลาวด์สามารถทำการเช่าระบบมือถือ ให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทฟาร์ม auto ได้ทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเหมาะกับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ เพราะกลัวเปลืองไฟ ราคาเริ่มต้นแค่เพียงวันละ 10 บาท ตัวแพ็คแนะนำคือ GVIP ซึ่งราคานี้จะแพงกว่าแพ็คพื้นฐานอยู่ 2 บาทนั่นเอง แต่ตัว GVIP จะได้สเปคมือถือที่แรงมากกว่านั่นเองครับ ยังไงถ้าใครสนใจจะดาวน์โหลดตัว UG Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์อยู่ใต้ description เลยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Landverse นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงเงินก็เติมหาเรื่องเอินไปวันๆนะครับ และวันนี้นะครับ Sigma ก็ได้มีโอกาสเล่นตัวรองนะครับ นี่ก็คือ ID รองไปเลยนะ แล้วมี Vybranium ที่ดองไว้ทั้งหมดนะครับทำ quest รายวันไปเรื่อยๆ ลง100ชั้นอะไรอย่างเงี้ยมี Vybranium สะสมถึง 4,000 Vybranium นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา earn Vybranium กันโดยที่เราจะไม่ขาย Vybranium ไปตรงๆ ประมาณว่าบริจาคกิลหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่เราจะไปทำ option ของนั่นเองโดยมีการลงทุนนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า Sigma จะ earn หรือว่าเกมจะ earn Sigma นะครับใน 4,000 Vybranium นะครับ ซึ่งถ้าบอกเลยว่าในตอนนี้ถ้าทำของอะไรที่เป็นของยอดฮิตต่อ Sigma ก็นึกได้อยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็เป็นตัวเกี่ยวกับธนู เพราะช่วงนี้คนชอบเล่นในส่วนของ Rogue Critical นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับ Sigma ก็จะลงทุนในการซื้อกักคุงมาก่อนนะครับ2ตัวนะครับที่ยังไม่ได้บวกนั่นเอง และเดี๋ยว Sigma จะเอามาบวก 7 เอง และก็จะมา option เองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ Sigma ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sigma นะครับไปกันเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือบัญชีของ Sigma ครับที่เป็นบัญชี ID รองมี ION อยู่ที่ 24.5 ไอออนนั่นเอง ซึ่ง Sigma จะพาไปหากักคุงที่มี 2 สล็อตนะ Sigma จะไม่เจาะเองนะครับ ซึ่ง Sigma ก็ได้ราคาของกักคุง 2 สล็อตนะที่เป็นราคาต่ำสุดในตลาดนะครับ ก็เป็น 14 ออนนะครับ 2 ตัวนะครับ Sigma จะซื้อมาก่อนนะ ก็เผื่อไว้ด้วยเผื่อแบบเราบวกแตกอย่างเงี้ยนะครับ ดูกันว่าเราจะใช้โอลิบวกแตกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวซื้อเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวซื้อ 2 อันแล้วบินเข้าตัวนะ โอเคครับ แล้วตอนนี้ Sigma ก็ได้ทำการดึงตัวกักคุงมาแล้วนะครับ 2 ตัวนะครับ ในราคารวมทั้งหมด 14 ออน นะครับแล้วก็มีโอลิของตัวเองอยู่แล้ว 39 เม็ดตรงนี้นะครับอะไรที่ซิกมาหาเองซิกมาจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นต้นทุนที่ซิกมาเสียไปแล้วกันนะครับก็จะไม่นับตรงนี้เพื่อนๆอยากนับเพื่อนๆก็นับกันเอาเองนะซิกมาขอนับในเรื่องของ14 ออนตรงนี้ที่ซิกมาซื้อเอานะครับเดี๋ยวเราไปบวกกันดีกว่าฮะแน่นอนครับเมืองเด่นเมืองดังที่ซิกมาไปบวกประจำก็คือตัวมอลล็อกนั่นเองนะฮะแล้วขั้นตอนการบวกเนี่ยผมบอกเลยว่านะครับเพื่อนๆอาจจะต้องแบบปิดเสียงกันนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆหรือคนดูทุกท่านนะครับผมเพราะว่าซิกมาจะเปิดเสียงเกมในการตีบวกค่อนข้างที่จะดังเลยนะฮะในการตีบวกตัวนี้แล้วซิกมาก็จะไปรวดเดียวบวก7เลยนะครับจะแตกตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขอซัดไปเลยนะครับให้ถึง7ไปเลยนะครับไปแล้วนะดังๆเลยนะเหมือนซิกมาจะทำเสียงหายไปนิดนึงนะครับตอนตีบวกมันก็เลยแตกจนเหลือบวก4นะแต่กี้ขึ้นบวก5แล้วนะครับอ่ะเอาใหม่นะฮะตอนนี้โอลิเราหายไปโอ้เยอะอยู่นะ หายไปเกือบ10เม็ดแล้วนะ ไปต่อนะครับ แต่ว่าซิกมาก็จะเปิดเสียงตีบวกค่อนข้างดังอยู่นะเพื่อนก็รับแรงกระแทกของเสียงตีบวกแล้วกันนะฮะไป เอาบวก5ไป และแตกอีกแล้ว ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ เอาบวกต่อนะครับใจเย็นแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบนะครับไป โอ้โหแต่บวก5นี่กดเลย ลูปขึ้นลงแบบนี้มันต้องรีดวงไหมฮะต้องรีดวงแล้วครับ เข้ามาอย่างนี้นะฮะ ดูหูแตกกันเลยทีเดียวเชียวนี่ซัดไปนะครับปึ๊บบวก6โอเคมีติดแล้วเดี๋ยวเราสับไปบวกไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะเอามาแค่2อันไป เอาตัวนี้ขึ้นมาบวก5ก่อน ตัวนี้ไปบวก6โอเคมันต้องมีบวก7สักอันแหละฮะขอรีดวงก่อนนะ มันต้องติดมันต้องติดมันมือมากนะครับเสี่ยงในการบวก2ครั้งนะฮะ95รับรื่นนะครับไปบวก7ไป แตกใส่อีกตัวไป นะครับอันนี้ก็ต้องติดแล้ว 50% โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ option แล้ว1ตัวนะฮะต่อไป นะครับลั่นบวก5ตัวนี้ให้เป็นบวก6นะครับไป ราบรื่นอยู่นะครับได้ทำการรีดวงอีกรอบหนึ่งนะฮะเสียงมันต้องดังฟังชัดและหนักแน่นแบบนี้นะครับ ขอทำการคุยแล้วก็จบ2อันเนียนๆไป โอเคแตกไปต่อ โอเคแตก แตกแล้วมันโอเคยังไงเนี่ย เอาบวก6เอาอีกรอบนึงออกก่อนนะครับการรีดวงสำคัญนะครับไอ้บาแลกหำตัวนี้นะครับเราต้อง คุยตัวนี้อาแลกหำไม่ใช่บาแลกนะฮะอาแลกหำนะครับเราคุยไปนะครับเราใส่บวก6เข้าไปนะครับมองหน้ากันตรงๆนะเราต้องมองหน้ากันนี้กดไป เอากิฟฟอนคอมหัวเรียบร้อยครับ ใน 14 ออนตอนนี้ซิกมามีความดวงดีแล้วนะครับ ก็คือทำการบวก 7 แล้วนะครับ 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ได้กำไรเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่จบ เพราะซิกมายังมี Vybranium อีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มมูลค่าของและสรุปจบให้ดูนะครับว่า 3,000 Vybranium เนี่ยหมดหรือเปล่า ถ้ามันหมดแล้วได้ของดีทั้ง 2 อันซิกมาจะไปเพิ่มตัวธนูเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะว่าโอลิก็ยังเหลือเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาทำการ option กันดีกว่าฮะ แต่ก่อนจะ option นะ ตอนนี้เงินเหลือ 800,000 ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะขาดตอน เดี๋ยวไปเอาเงินจากตัวอีกตัวหนึ่งเข้าสู่ตัวนี้ก่อน ตอนนี้ซิกมาก็ได้ทำการเพิ่มเงินจากตัวละครอื่นนะครับ เข้าสู่ตัวละครนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ เป็น 5 ล้านและจะได้ไม่ขาดตอนนั่นเอง เราจะกด Vybranium รัวๆเพื่อหา option ที่พอจะขายได้แล้วเพิ่มมูลค่าให้กับตัวธนูนะครับ ให้เรา earn นั่นเองนะครับผม แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวซิกมาขอลดความเข้มข้นของเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ ให้เป็นสักครึ่งหนึ่งให้เราพอได้ยินเสียงของการ option นะฮะ แต่ว่าคงไม่หูแตกนะฮะ เหตุผลที่ซิกมาทำธนูก็มีอีกเหตุผลหนึ่งด้วยแหละ เพราะว่าตัวละครของ ID รองเนี่ยมันจะมีตัวละครน้อยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่พอจะถือของได้ก็มีตัวนี้แหละที่สามารถถือกักคุงได้นะครับ ถ้าจะเป็นพวกหอกซิกมาไม่ได้ทำพวก Knight พวก Crusader เลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับทำการคุยกับ NPC นะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้มาให้ดูนะฮะว่าตอนนี้ Vybranium เหลือ 3,700 นะครับ กับเงิน 5 ล้านนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ ออฟจะดีกี่โมงนะฮะ อันนี้ไม่ดีนะครับ กดรัวๆนะฮะ เปิดฉากมา option นี้นะครับ สร้างความเสียหายกับ Boss Monster 5% นะครับ Attack 13 นะครับ แต่มีการลบในความเสียหายเป้าหมายขนาดใหญ่อยู่นะครับ 3% ซิกมาคิดว่ามันน่าจะหักล้างกันกับด้านบนสุดนะ เพราะฉะนั้นมันไม่เต็มอัตราศึกนะฮะ ไปต่อนะฮะ เบรกที่ option นี้ก่อนนะครับ เหมือนจะดีแต่ไม่ดีอย่างที่คิดนะครับ ลบ critical ลบ 6% Attack ลบ 15 นะครับผม แต่ด้านบนนี่อาจจะดีอยู่นะ ขนาดใหญ่แบบ 12% เลยอะ แต่เสียดายด้านล่างลบเยอะมากๆนะครับ ไปต่อนะฮะ ซิกมามาสะดุดกับ option หนึ่งนะ ตอนนี้จะเป็น option ความเสียหายขนาดใหญ่นะครับ 5%กับ 5%แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของการลบ Critical Damage นะครับ ลบ การโจมตีขนาดกลางและเล็กนะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับขนาดใหญ่เลย ตัวเนี้ยก็จะเล่นในสาย cri ไม่ได้ แต่จะเล่นในตัว Double Strafe ได้นั่นเองครับ ก็เอาไว้ยิงมอนขนาดใหญ่หรือยิงบอสประเภทขนาดใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวซิกมาจะเก็บ option นี้ไว้ก่อนนะครับ กัน Vybranium มันหมดนะครับ เพราะว่าธนูอีกตัวยังไม่ได้เริ่มทำ option เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าธนูอีกตัวจะทำ option เสียเยอะแค่ไหน เพราะอันเนี้ยเสียไปเกือบ 2,000 หรือว่า 2,000 กว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำธนูอีกตัวเลยนะฮะ แล้วกดรัวๆว่าเราจะสรุปได้ออฟอะไรบ้างนะฮะ และซิกมาก็มาสะดุด option อีกแล้วนะครับ กับตัวธนูตัวที่2นะครับ ที่เป็นความเสียหายขนาดกลางรวม 11% ข้อเสียคือ Perfect Dodge ลบแค่ 1 เองครับ ซึ่งซิกมาคิดว่าตัวนี้ราคาก็ดีพอควรเลยนะ สำหรับสายที่เอาไปเก็บเลเวล จะสาย Critical ก็ได้นะครับ จะสาย Double Strafe ก็ได้ นะครับผมซิกมาก็คิดว่าตัวนี้จะมีราคากว่าตัวเมื่อกี้เลยนะ ตัวเมื่อกี้นี่จะเป็น option ประมาณนี้นะครับ เป็น option ยิงใหญ่นะครับ แต่ว่าสาย cri น่าจะเล่นไม่ได้ เพราะว่ามีการลบ cri อยู่ 5% ตรงนี้มันก็จะได้แค่ยิงใหญ่ 5% เพราะฉะนั้น Vybranium นะครับ เหลือ 1,400 ซิกมาคิดว่าน่าจะไปกันต่อนะฮะสำหรับตัวธนูยิงใหญ่เนี่ยเราจะแก้ให้เพิ่มมูลค่าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ ส่วนตัวที่มันเป็นกลาง2นะขายได้แล้วนะครับ โอเคจบแล้วนะครับกับการ option ของในส่วนของ Vybranium 4000 นะออฟแบบขนลุกนะครับผมก็สรุปว่าธนูอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่เสร็จนะครับผมไม่เสร็จก็คือขายไม่ได้นั่นเองแต่ธนูอีกอันนึงเนี่ยที่เป็นออฟกลางเนี่ยนะครับขายได้แล้วอาจจะเป็นธนูสไตล์แบบธนูเก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มีการยิงกลางเพิ่มตั้ง 11% นะครับตัวกักคุง2สล็อตส่วนธนูอีกอันซิกมาก็คิดว่าซิกมาน่าจะเก็บเอาไว้ option ต่อเพราะว่าตัวเนี้ย Vybranium ไม่รู้เอาใช้ทำอะไรนะครับเป็นตัวรองนั่นเองนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์ตีราคาให้ดูแล้วกันนะครับว่าในส่วนของธนูกักคุง2สล็อตที่เป็นขนาดกลางเนี่ย5กับ6เนี่ยควรขายประมาณเท่าไหร่นะครับในต้นทุนของซิกมาที่มี Vybranium เนี่ย 4,000 แล้วก็มีตัว โอลินะครับ39ก้อนนะครับบอกเลยว่านะครับซิกมาไม่ได้ขาดทุนนะแต่ว่าถ้าคนดูเนี่ยซื้อ Vybranium มาหรือ Vybranium เนี่ยมัน trade กันไม่ได้อยู่แล้วเนาะคือ Vybranium เนี่ยมันคือเราหามาเองได้อยู่แล้วนะครับในส่วนของโอลินะครับบอทเอาแล้วก็ไปบอทมอนที่มันเป็นโอลินะหลายๆวันนะครับแล้วก็เอามารวมกันรวมกันรวมกันแล้วก็ทำในคลิปนี้เพราะฉะนั้นซิกมาก็คิดว่าซิกมาไม่ได้แบบขาดทุนหรืออะไรเลยนะเพราะว่ามันเป็นของที่หามาเองนะครับส่วนตัวที่ขาดทุนหรือว่าของที่มันเป็นต้นทุนนะครับก็คือกักคุง2ตัวในราคา14ออนนั่นเองนะครับและมีคำถามทิ้งท้ายให้คนดูว่าถ้าซิกมาจะขายบวก7ตัวเนี้ยนะครับขนาดกลาง5กับ6เนี่ยนะครับผลเสียคือ perfect dot ลบแค่1นะครับผมซิกมาจะได้ประมาณกี่ออนและคลิปนี้ซิกมาจะได้กำไรเท่าไหร่ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบที่ธนูก่อนนะครับแล้วธนูอีกอันก็คงจะหาทำหรือว่าขายสดก็ได้กำไรแล้วนะเอาจริงๆบวก7กับบวก0นะครับดึงมา7ออนบวก7ไม่แน่ใจว่ากี่ออนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับกดไลค์ให้ด้วยนะ